ผมสิพาทุกคนไปฮู้จักเพื่อนใหม่ที่มีชื่อว่าหมีพาเพลิน
3 4นี่
เสียงเอกลักษณ์นะเสียงเนี้ย
ความเป็นห่วงเต็ม100นี่ให้เท่าไหร่ครับผม
สองฮะสองฮะสองฮะ
น้องปิ้นกับพี่หมีนะครับทำผัดกะเพราให้
พี่นัทชิมแล้วว่าเป็นไง
ของน้ำอยู่ใส่ปะ
<laughs> พอแสบก็บอกว่า
แซ่บเท่านั้นล่ะอีหล่าเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ มื้อนี้ครับผมสิไปแคมปิ้งที่เขาใหญ่ครับนี่สิไปกางเต็นท์แบบชิลๆเฮ็ดแนวกินไปเล่นน้ำเล่นกิจกรรมครับผมแล้วก็ตอนนี้ครับเตรียมตัวออกเดินทางแล้วและที่สำคัญครับทริปนี้ครับบ่ได้มีผมผู้เดียวครับเฮาสิไป collab เว้ย <laughs> collab ผมเดียวเนี่ยไป collab ครับกับช่อง YouTube ที่มีชื่อว่าหมีพาเพลินนี่ เพื่อนนี่ก็จะเป็นสายแคมปิ้งคือกันเนาะแล้วก็ โอ้อยากรู้ครับว่าชีวิตการแคมปิ้งของเพื่อนนี่สิเป็นยังไงครับอ่ะเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยครับไปเขาใหญ่
คันเบ้าฮอดเขาใหญ่แล้วเนี่ยโอ้ผมไปดูอีหลีครับพี่น้องแต่ก็ยังมีอีกหลายหม่องครับที่ผมบ่เคยได้ไปหนึ่งในนั้นก็คือ Ratsamee FARM
ตอนนี้ครับผมเดินทางมาฮอดแล้วครับ Ratsamee FARM ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับพี่นัท
พี่หมีสวัสดีครับผม
ครับ
ตอนนี้ผมถึงแล้วครับ
ถึงแล้วเหรอโอเคฮะเดี๋ยวผมขึ้นไปหาครับ
ใช่ครับ ไม่เดี๋ยวผมเดินลงไปหาดีกว่าพี่
อ๋อได้ครับ
โอเคพี่ลองนั้นแหละ
ผมอยู่ตรงคอกม้าแล้วพี่นัทเห็นรถยาริสสีเทาจอดอยู่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับยาริสสีเทาจอดอยู่พี่
ฝั่งขวามือตรงคอกม้าครับจน มันจะมีทางลงอยู่ครับพี่นัท
โอเคได้ครับได้ครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเดินลงไปหาครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ นี่น่าจะเป็นเต็นท์นี้นะเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นเต็นท์นี้นะเนี่ย โอ้ ผมคิดว่าใช่ ผมคิดว่าแมนที่ไหนเนี่ย สวัสดีครับ หมีพาเพลิน เอาเจอแล้วครับหมีพาเพลินนะครับผมนี่ โอ้ สวัสดีครับโอ้โห อันแนะนำตัวครับผมชื่อนัทอติรุจนะครับ
ค่ะ
ครับผมจากช่องนัทเจอโน่นัท Journey ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็อันนี้ครับพี่น้องครับ น้องปิ้น
ปินค่ะหมีพาเพลินสวัสดีค่ะ
แล้วก็พี่หมีนะครับ
เมื่อวานยังคุยกับพี่หมีอยู่เลยมันจะมีคนตกไหม <laughs> นั้นนะ
แล้วก็ตกจริงด้วยนะ
ใช่
โอ้ พี่น้องเจ้าเบิ้งบุล่ะโอ้ย อันนี้อะไรครับพี่เนี่ยนี่คืออะไรครับ
นี่เป็นตู้เย็นค่ะ
อ๋อตู้เย็นสิปา
ตู้เย็นไมโครแมน
ดโถ
ป้ามก็จะมีของเต็มเลย
สุดยอด
เดี๋ยววันนี้เรามีไอติมกินกันด้วยนะคะที่แคมป์
มีไอติมด้วย
ใช่
ป่ะโอเคครับผม พี่น้องมึงว่ะเต็นเพิ่น
เวลาเราดูช่องพี่นัทอาจจะเห็นพี่นัทพูดภาษาอีสานใช่ไหม
ครับ
วันนี้พี่อยากพูดภาษาอีสานด้วย
ได้เลยเดี๋ยวผม
พูดไม่เป็นพี่นัทต้องช่วยบินด้วย
เดี๋ยวผมสอนว่าว
โอเค
ว่าวนี่คือพูดนะครับ
เดี๋ยวจะสอนวินว่าวอีสาน
โอเคได้เลยครับจัดไปครับปิน
ได้เลยค่ะ
โอเคครับผม ใส่งานนั่นหมีพาเพลินเลยเนี่ย มาช่วยขนของครับน่ารัก
ใช้งานปิ้นค่ะ
ครับผม มาใช้แรงงานครับเจอกันครั้งแรกก็เนี่ย first impression ครับผม จัดไปหนักๆเลยนะครับจุกๆเลยครับ
บ่นไม่ได้
ผมไม่ได้ครับบ่นนะครับ อุ้ยผมเนี่ยมีของมาฝากหมีพาเพลิน ผมซื้อสตรอเบอรี่มาฝากครับ
พี่หมีชอบ
โอเคโอ้แลกกันแลกกันแลกกันโอเคโอเค thank you
เราคุ้มมากเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย เดินทางมาไม่มีไงเนาะปิ้น ได้เห็นชาบักนาวแซ่บๆสิไหม3 4นี่
เสียงเอกลักษณ์นะเสียงเนี้ยผมดูในคลิปผมไม่ใช่เลย ต้องเป็นช็อตนี้เท่านั้น
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับวันนี้ผมจะได้มีโอกาสมาเจอหมีพาเพลิน เป็นหนึ่งในช่องที่ผมติดตามเขาตลอดผมจะชอบก๊อปปี้ที่ท่องเที่ยวเขา <laughs> ตามรอยตามรอย ตามรอยเขา ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3ครับพี่น้อง วันนี้แค่ฟองแล้วเนี่ย ถ้าเป็นน้ำจะขนาดไหนวะ
อากาศร้อนๆกับชามะนาวเย็นๆ
โอ้ย มันก็สุดเท่านั้นแหละครับพี่น้อง ไม่ต้องคิดอย่างไรครับผมปล่อยตัวปล่อยใจ กับแคมและก็สายน้ำเบย อหย่างกูเนี่ย สวัสดีครับ คือพอดีว่าผมอยากทำกิจกรรมที่นี่ครับว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
ได้มีให้อาหารสัตว์แล้วก็มีขี่ม้านะคะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวก็จัดตะกร้าผักให้แป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ครับพี่แครอทนี้ให้กระต่ายหรือว่า
ให้กระต่ายกับม้าค่ะ
อ๋อกระต่ายกับม้ากินแครอท
ค่ะ
ที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
เริ่มแรกเลยของเราเป็นฟาร์มม้าแข่งก่อนเปิดมาประมาณ20กว่าปีแล้วค่ะแล้วก็เพิ่งจะมาทำลาน กางเต็นท์ได้2ปีค่ะ
อ๋อครับครับครับ
อุ้ยอุ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
มา
ต่อคิวต่อคิว
เอ้ยมามามา มา
งามงามงาม
เอ้ยโอ้โห อุ้ยห้ามไม่ตื่นหมด เอา
เมื่อกี้พี่นัทพูดว่าอะไรนะ
ตื่นครับคำว่าตื่นนี่คือตกใจ
ตื่น อ๋อ
เราตื่นเราตกใจ
ค่ะแล้วก็ชิ้นเล็กแบบนี้ให้กระต่ายนะคะแล้วก็ผักอันนี้ให้หมู
ครับ
ค่ะแล้วก็อาหารให้ไก่
ครับ
นมให้แพะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
ไปเอ็น ไม่ใช่กระต่าย ไปครับ นี่ครับพี่น้องให้อาหารมาเด้อเนี่ยเอา มาเนี่ยมักกินแครอท พี่ก็เพิ่งรู้นะ นึกว่าม้ากินได้แค่หญ้าอ่อนๆหญ้าแบบแก่ๆแห้งๆอะไรเงี้ย ม้ากินแครอท ลองก่อน sample ให้หมู ให้หมูแครอท น่ารักมากครับทุกคนโอ้โหล่ะ โอเค ตัวเล็กบ้างตัวเล็กบ้าง แพะกับแกะแยกกันยังไงครับ
แกะจะมีขนค่ะขนเยอะๆเลยส่วนแพะก็จะมีขนแค่นี้
ครับ ครับ อ๋อแล้วแพะรับบาปล่ะครับเป็นยังไงครับ
แพะรับบาป
ครับ
<laughs> ดูมันดูดหูเพื่อนมันอันนี้หรือเปล่าแพะรับบาป
เอา
มันดูมันดูดหูอ่ะ
มาถาเบิ้งกัน ผู้สาวสำน้อย ขี่ม้าครับพี่น้อง
ผู้สาวสำน้อย สาวสำน้อยแปลว่าอย่าง
สาวสำน้อยคือสาววัยละอ่อนอุ้ยหรือเปล่าวะ
เอาเป็นสาวสำน้อยก็ได้
โอเคสาวสำน้อยครับผม
โอเค
ปกติแล้ว
จูงให้เขาก่อน
คุณมีทักษะในการขี่ม้าไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ดีมากเลยครับผมนี่แหละคือคอนเทนต์ครับผม
เดี๋ยวจะได้ตกม้าครั้งแรกนี่แหละ
การขี่ม้า ลองดู เฮ้ยตกไม่เจ็บพื้นมันตกไม่เจ็บครับผมพื้นมันเป็นหญ้า ไม่ต้องกลัวไม่ต้องย่านไม่ต้องย่านไม่ต้องย่าน เอาละครับ ครับครับ
ไม่ขี่ก็สบายครับผม
ครับผม สบายครับเพราะว่ามีคนจูง สบายครับเพราะว่ามีคนถ่ายโอ้โหครบเลยช่องนี้ เอา
ตามจังหวะเขา
ความเป็นห่วงเต็ม100นี่ให้เท่าไหร่ครับผม
2ฮะ
อันละแวกนี้ครับกับ ต้นมะขามนี่ยังหลายเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ เพิ่นบอกว่ากำลังหวานเลยครับพี่น้อง อันใดครับอันใด โอเคครับผม ลองกินหน่อยมะขามโอ้ย มะขามเขาใหญ่ครับพี่น้อง หวานหวานอยู่สองต้นมาดิ มาลองชิมครับผมขออนุญาตแกะก่อน นี่ครับมะขามหวาน คาต้นเลย หวานเหลือ เจ้าเลย มาช่วงที่ว่า มะขามหวานพอดีเลย มีสุดละ โอ้ หวานเจี๊ยบ สุดยอดเลยหัวหน้า โอเคครับขอบคุณหลายครับอ้ายครับขอบคุณครับ บักขามหวานเอากลับไปกินเต้นครับ นี่ครับ นอกจากกันกิจกรรมเพิ่นมีหลายแล้วตอนนี้ครับโอ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ
เป็นคว้ากล้องแล้วเมื่อกี้
นี่เป็น กิจกรรมทางน้ำนะครับเราก็จะนั่งชิลๆเล่นน้ำกันแบบนี้ โอ้บรรยากาศดีมากครับ
น้ำเย็นมากเลย
เดี๋ยววันนี้ภารกิจของผมคือ ทำยังไงก็ได้ครับให้พี่หมีลงน้ำ จะลองทำดูว่าเขาจะลงหรือเปล่า <laughs> แต่ตอนเนี้ย ผมต้องลงก่อน
พี่หมีไปทำภารกิจอยู่
ไปลุย ประมาณเนี้ย เย็นสบายเลย น้ำโคตรเย็นนะพี่น้อง สวยงามมากครับ 3 4ว้าว โอ้ยกูทำอะไรของกูวะเนี่ย นี่ผมทำได้บอกแล้ว ผมให้พี่หมี ลงไปถ่ายรูป แล้วเขาลงน้ำจริงด้วย พี่หมีก็ลงน้ำแล้วครับ โอ้โห กูทำอะไรลงไปเนี่ยกูทำเพื่ออะไร ความสุขนะ ความสุขได้เจอ
การที่ได้มาฮู้จักคนที่มักอีหยังคือๆกันเนี่ย มันเฮ็ดให้ผมฮู้สึก สนุก และก็มีความสุขกับบทสนทนาที่คุยกัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ถ่ายทอดความฮู้สึกกับสถานที่ท่องเที่ยวที่เคยไปเยือนให้กันฟัง นับว่าเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่ได้เรียนรู้ แต่ก็ได้ความฮู้สึกจริงใจ ที่บริสุทธิ์ ถึงแม้ว่าสิเป็นการพบเจอ เพื่อจากแต่การจากมันก่อเกิดความคิดฮอด ผมเลยตักตวงความรู้สึกนี้ให้หลายที่สุดครับ
น้องปิ้นกับพี่หมีนะครับทำผัดกะเพราให้ น้องนัดกินครับ
แซ่บบ่
<laughs> ที่แซ่บบลาปิ้น
<laughs>
มันคือบลาปิ้นคือบอ
คืออะไรอ่ะ
คือแบบว่ามันจะโอเคไหม
อ๋อ โอเคโอเคเมื่อกี้พี่นัทชิมแล้วว่าเป็นไง
เออ โอ้มันก็คืออยู่
ห้องน้ำไกลนิดนึง
<laughs> ของน้ำอยู่ใส่ปะ
พอแซ่บก็บอกว่า
แซ่บตอนนั้นล่ะอีหล่าเอ้ย
เอ๊ะ อ๋อ
เดี๋ยวรอข้าวแป๊บนึงพี่
ครับได้ครับ
ทำไมข้าวยังไม่สุกอีกอ่ะ
นี่หม้อข้าวไฟฟ้าเลย
อืม
เมื่อก่อนใช้เตาแก๊ส กว่าได้กินนะพี่
นานเลยใช่ไหม
ข้าวชั่วโมงนึงกลับชั่วโมงนึง
อุ้ยข้าวสุกไหมข้าวสุก
นะฮะโอ้โห ไม่สุกนี่อุ้ยขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อะไรฮะ ไม่สุกนี่ฮาเลยนะ
ไม่สุก จบข่าวเลยนะครับ
ข้าวเปิดมาปุ๊บข้าวดิบจ้า ให้พี่นัทก่อนเลยครับ
ขอบคุณครั
ครับ
บป้า
ข้าวกับน้ำปลาพี่นะ
น้ำปลายังดีนะดีกว่า น้ำตา บักเสี่ยวเอ้ยวันนี้ ข้าวสวยร้อนๆนะพี่น้องเอ้ยเอา ลองชิมบ้างครับ
เพราะว่าเขาตัวใหญ่พี่เลยเรียกพี่หมี
อ๋อแล้วก็ติดเรียกพี่หมีแล้วเหรอเนี่ยนะ
ใช่
ใช่ครับ
<laughs> จนเพื่อนก็ติดไปด้วยแล้วค่ะ
แบบไปเพื่อนเขาที่ไปกองเขาเงี้ยเขาก็เรียกพี่หมีพี่หมี
อ่า
กลายเป็นแบบชื่อเราไปเลยเขาเลยก็เอามาทำช่อง
โอ้นั่นแหละ ผมก็จะเรียกอย่างนี้ต่อไปเรียกพี่หมี
ใช่ครับ
พี่หมีพาปินเพลิน
อ่า
ก็เลยกลายเป็นพี่หมีพาเพลินใช่
มีพาเพลินโอ้โห พี่น้องเอ้ยนี่หาบางอย่างกันนี่ story หมีพาเพลินนะ
เพราะหลายคนจะคิดว่า ปิ้นอะคือหมี แล้วก็เรียกเป็นน้องหมีน้องหมีไม่ใช่ไม่ใช่ปิ้นนะ นู่น
นู่น
ใช่
คนนี้ใช่ไหม
ใช่
สุดยอดเลยพี่ เป็น story ที่แบบว่า
story
เป็น story ที่แบบว่าหาฟังได้ยากนะ
ครับ
มา EP นี้ได้รู้เลย และหลังจากนี้ครับเราจะได้รู้ว่า กะเพราหมีพาเพลิน เป็นยังไง ลุย นะขออนุญาตนะครับ
ได้เลยฮะ
ขออนุญาตจ้วงเลยครับ จ้วงใส่จาน
ทำไมไม่มีช้อนอ่ะ
มีแต่ส้อมเนี่ยช้อนอยู่นี่ช้อนนี้ช้อนนี้ เดี๋ยวเราก็มีนะ
ครับพี่
แซ่บบ่แซ่บก็บอกว่า
แซ่บ
มันก็เท่านั้นตัวนะ ไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรยาก ลองดูเด้อพี่น้อง กับใบกะเพราอันน้อยที่มีอยู่
เอ็นดูใบกะเพรา
นี่ก็ยังอุตส่าห์หาใบกะเพราเนาะโอ้ย
ต้องเป่าก่อนนะ อร่อย
ฮ้อน ร้อนข้าวร้อนเกิน
ข้าวเพิ่งสุกอ่ะเพิ่งตักแบบเพิ่งจ้วงมาจากหม้อเลย
เฮ้ยแต่มันโอเคเว้ยเวลามันลงกับข้าว
เข้ากัน
เข้ากัน ดีว่ะ แซ่บก็บอกแซ่บไม่แซ่บก็บอก
แซ่บ
มันก็สุดท้ายละอีหลาคำแพง น้องลา ตอนนี้ครับก็ โอ้ 4 ทุ่มกว่าแล้วเราจะ เข้านอน กันแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับเต็นท์เล็กๆชิวๆสบายๆ พี่หมีก็ดูแล take care อย่างดีเลย จัดให้สบายๆ ขอบคุณนะครับพี่หมี
ครับยินดีครับ
ครับผมขอบคุณปิ้นครับ
บ๊ายบาย
โอเคครับคุณนะครับ
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ครับ Good morning ครับทุกคน อากาศเขาใหญ่ตอนนี้คือ เย็นสบายมากเลย ไม่อยากลุกจากเต็นท์ ไม่อยากทำอะไรเลย <laughs> ไก่ขันดังเชียว ฟาร์มมันเนาะ ก็คงเป็น ไก่ที่เราให้อาหารอ่ะ โอ้ เย็นสบายเลยทีเนี้ย หนาวเลยทีเนี้ย ในเต็นท์มันยังอุ่นอยู่ข้างนอกหนาวมากเลย ใส่อะไรแม่
ว้าย
เอ้ย เสียดยังให้ลูกกินละแม่
โอ้ยหลายอย่างอยู่ลูกแม่ก็สิเฮ็ดตำทอดสิผ้าหมูต้มไก่
อ้าวเดี๋ยวสิลองซิมเด้อ
จ้า
แซ่บอีหานสารบ้านเฮาตาละลูก
แซ่บแซ่บสู่โคกินได้บ่
แม่บอกว่าโอ้ชัยภูมิกับขอนแก่นกับศรีสะเกษพ้อกันม่วนกุ๊บ
ครับม้วนปุ๊บ
เขาบัวผู้ใดเอาไปใส่
<laughs> อันนี้เราต้มแล้วครับนี่ป๊าดโถ ไก่บอกแม่
จ้าต้มไก่บ้าน
ยอดครับ โอเคจ้ะแม่ บุกถึงครัวเลย ให้ผมซอยบอเนี่ยตำมาเดี๋ยวโอ้นี่บักกอเดี๋ยวบักหุ่งนี่เนี่ย
อันนี้ทำน้ำตำทอด
อ๋อน้ำตำทอดอ๋อโอเคครับผม ไปครับเดี๋ยวรอชิมฝีมือนะครับกับ Ratsamee FARM ครัว โอเคครับ มันจะมีเนาะ Ratsamee FARM เนี่ยเพิ่งจะมีอย่างกูดิ มันเป็นคาเฟ่ อยากกินกาแฟนี่ก็มาแถวนี้ได้นะโอ้ร้านเพิ่นน่าฮักหลายครับพี่น้อง เฮ้ อุ้ยวิวข้างนอกครับ เห็นน้ำตกที่เขาไปกางเต็นท์กันเมื่อคืนนี่นะ โอ้ดีดีแจ๋วแจ๋วแจ๋ว Ratsamee FARM คาเฟ่ ทาง Ratsamee FARM เพิ่นก็จัดต้มไก่บ้านให้อีกบ่เนี่ยป้าโถ นี่ก็ พร่าหมูนะ ชุดผักเต็ม ข้าวสวยฮ้อนๆนะพี่น้อง มันยังอีก <laughs> ยังครับนี่
อันนี้ตำทอด
ตำทอดปาดโถ ตำทอด
แล้วก็อันนี้จะมีขนมใส่ไส้กับขนมกล้วยนะคะเป็นฝีมือคุณยายที่นี่ค่ะ
ครับผม คุณยายประเทศไทยเนาะ
ลองทานดูค่ะ
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับ ชุดใหญ่เลยนะนี่นะ ลุยลุยลุย
แซ่บแซ่บกินเลยเด้อเฮ็ดให้ด้วยใจ
นี่ได้แม่ เดี๋ยวผม
เฮ็ดให้ด้วยใจจ้า
จ้า
แซ่บบ่แซ่บก็กิน
แซ่บบ่แซ่บก็บอกว่า
แซ่บ
มันก็สุดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยเอาโอเคครับ ซิมน้ำต้มไก่อย่างน้อย
ไม่ทันไม่ทัน
เอาไม่เอาไม่
ไม่เอาอะไร
โอ้ ห่อนท้องวาบวาบเลยมา <laughs> สวงเลยครับแม่สวงเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไก่บ้านนี่หากินยาก
ไก่ที่เดินอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อุ้ยเออใช่ไหม
<laughs>
ที่เราเป็นไก่ที่เราให้อาหารใช่ไหม
ไก่
ไก่
เมื่อวานนี้
เออไก่ที่เราให้อาหารเมื่อวานเนี้ย
ตัวอ้วนๆที่มันเดินอยู่อะ
แจ๋วเลย
แซ่บ แซ่บ
ที่มัน ผ้าหมูคนนะ พร่าหมู สุดเลยครับ หมักแตงเอ้ย ถั่ว
ถั่วฝักยาว หมักแตง
หมักแตง
ผักเขาสดอ่ะ
มื้อนี้ครับก็ จบทริปแล้วในการ collab กันกับหมีพาเพลินนะครับยังไงก็ขอบคุณหลายครับที่มอบประสบการณ์ในการ
ครับ
กางเต็นท์ให้กับผมนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับมีโอกาสเจอกันอีก
ได้เลย
มีทริปไหนเรียกผมด้วย เพราะผมพร้อมที่จะไปเจอโน่นเจอนี่ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย หมีเจอโน่นหมีเจอนี่
นัดเจอนัทพาเพลิน
โอเคครับ
สวัสดีครับ
ไป